ต่อไปนี้เป็นโปรแกรมจิต สิบห้า นาที เพื่อดึงดูดความมั่งคั่ง ให้คุณฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ พูดซ้ำต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน สร้างโปรแกรมสมองแห่งความมั่งคั่งใหม่ เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง เงินหาง่ายมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันบ่อยมาก เงินเข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เงินเข้ามาในบัญชีฉันก้อนโต ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันง่ายมาก เงินเข้ามาหาฉันบ่อยๆ จักรวาลของฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง